สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วิดีโอบทนี้นะครับเราก็มาต่อกันในเรื่องของ อาการวิเคราะห์ กราฟแท่งเทียนนะครับ ในบทที่แล้วนะครับผมก็ได้ พูดถึง การ ดูแท่งเทียนนะครับว่าควรจะเข้า จุดไหนนะครับออกจุดไหนนะครับ การเล่นตามน้ำแล้วก็ การ เข้าใจเข้าใจถึง คำว่าตามน้ำแล้วก็ตกขบวนประมาณนี้นะครับ ในบทนี้นะครับผมจะ ให้ทุกท่านได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ แพทเทิร์นแท่งเทียนนะครับ ผมจะแนะนำให้ทุกท่านเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเว็บที่เขาอธิบายเกี่ยวกับ รูปแบบหรือว่าแพทเทิร์นของแท่งเทียน ออยู่สองแบบนะครับก็คือแบบ ทิศทางกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ รูปแบบทิศทางกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ริเชอร์สต็อก ดอท คอม นะครับ slash candle pattern slash อันนี้นะครับ ซี ดี home dot htm นะครับทุกท่านเข้าเว็บนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะ สามารถที่จะเข้าดู รายละเอียดของแพทเทิร์นต่างๆได้นะครับ ทีนี้วิดีโอบทนี้ผมจะแนะนำ เกี่ยวกับแพทเทิร์นในส่วนของ bullish pattern นะครับ bullish pattern มันหมายถึงแพทเทิร์นในตลาดที่ กำลังจะเปลี่ยนจาก เทรนลงเป็นเทรนขึ้นนะครับ แพทเทิร์นแรกนะครับ ภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่า piercing pattern นะครับพอดีผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะอาจจะ อ่านถูกบ้างผิดบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเข้ามาดูรายละเอียดแพทเทิร์นตรงนี้นะครับเราก็มาคลิก นะครับเลื่อนมาแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ Open Link in New Tab นะครับ พอคลิกไปดูข้างในนะครับมันก็จะมีรายละเอียด ให้เราดูนะครับว่า ลักษณะของแพทเทิร์นพวกนี้นะครับจำง่ายๆนะครับถ้าถ้าเราจำชื่อไม่ได้เราก็จำรูปแบบเอานะครับว่า ลักษณะรูปแบบ มันก่อนหน้านี้มันจะเป็น ตลาดขาลงนะครับ อ่าแล้วก็แท่งก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นแท่งสีดำหรือว่าถ้าเป็น เอ็ม ที โฟร์ ที่เราเซตก็จะเป็นแท่งสีแดงซึ่งซึ่งผมเป็น เซตเป็นสีแดงนะครับ <coughs> ในที่นี้เขาเซตเป็นสีดำนะครับในตลาดขาลง นะถ้าเป็นตลาดขาลงแท่งก่อนหน้านี้นะครับแล้วแท่งปัจจุบันเป็นเป็นอ่า มันเป็น body สีขาวก็คือเป็นตลาดขาขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรา พึงจำไว้นะครับว่าถ้าตลาด pattern แบบนี้นะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ เปลี่ยนเป็นเทรนขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูกราฟจริงๆกันนะครับว่าถ้า pattern แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับออย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ตลาดตลาดพวกนี้นะครับเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ นะครับมันเข้ามันเข้าทำนองเดียวกับไอ้ pattern ตรงนี้เลยครับถึงแม้ว่ามันอาจจะ อ่าไม่ไม่ใช่รูปแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็คล้ายๆกันนะครับก็คือว่า ตลาดเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับอย่างตรงนี้นะครับที่ผมเอาลูกศรชี้ เอาเส้นมาขีดตรงนี้นะครับ อันนี้คือ time frame หนึ่งวันนะครับ การจะดู pattern พวกนี้ให้แม่นยำนะครับเราต้องดูที่ time frame ใหญ่ๆก็คือประมาณหนึ่งวันนะครับที่ผมดูส่วนมากนะครับ ไอ้เส้นที่ผมเอามาขีด แท่งเทียนเนี่ยแท่งเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นแท่งสีแดงนะครับแล้วก็มันเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ พอแท่งนี้นะครับ แท่งนี้มันเป็นแท่งสี เขียวนะครับซึ่ง body มันก็พอๆ กับ body ของแท่งสีแดงก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้มันบ่งบอกถึงภาวะตลาดว่า ตลาด นะครับ มีการซื้อขึ้น ไปนะครับ นั่นหมายความว่ามันกำลังจะ เปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พอแท่งต่อมาอีกวันหนึ่งก็คือแท่งนี้ที่ผมเอาเส้นสีแดงไปขีดตรงนี้นะครับคือแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ เนื่องจาก แท่งเมื่อวานคือแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ มันเป็นตลาดขาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วโดยธรรมชาติก็คือว่า เมื่อมันขึ้นมามากขนาดนี้นะครับตลาดยัง เขาเรียกว่าตลาด ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นจริงไหมนะครับมันก็มีการ ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับเราจะสังเกตว่า ไอ้แท่งตรงนี้นะครับ body มัน มันมีนิดเดียวเองนะครับราคาเปิดกับราคาปิดจะ อยู่ประมาณไล่ๆกันนะครับที่ผมเอาลูกศรไปชี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามสี่แปด นะครับ แล้วก็ราคาปิด อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามสี่เจ็ด นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าราคาเปิดกับราคาปิดนะครับ ห่างกันแค่จุดเดียวเองนะครับ แต่เรามา ดูกันนะครับว่า ราคาต่ำสุดของแท่งนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามสองหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ พอมันลงมานะครับ มันก็มีแรงซื้อขึ้นนะครับ เนื่องจาก แท่งก่อนหน้านี้คือคือแท่งเมื่อวานมันเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เมื่อมันมีการลงมาตลาดก็มีการซื้อขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็เลยไปปิดที่ราคา หนึ่งจุด สามสามสี่เจ็ด นะครับ แล้วมันบ่งชัดอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อ วันต่อมาก็คือแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ แท่งสีเขียวแท่งนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านจะสังเกตนะครับว่ามันลงมาทำหางยาวมากนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงภาวะตลาดว่ามันจะขึ้นแรงแน่นอนนะครับ แล้วทุกท่านก็สังเกตนะครับว่า ถ้ามันเป็น pattern แบบนี้นะครับทำหางยาวแบบนี้แล้วก็เป็น body สีเขียวก็คือมีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ราคาสูงสุดกับราคาปิดนะครับ ทุกท่านสังเกตนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ สามหก นะครับ ซึ่งราคาเปิดกับ เอ่อไอ้ไม่ใช่ ราคาสูงสุดกับราคาปิดนะครับ เป็นราคาที่อยู่ไล่ๆกันนะครับ อันนี้มันบ่งบอกถึงภาวะตลาดว่ามันจะขึ้นแรงนะครับ แล้วมันก็ขึ้นแรงจริงๆนะครับ ทุกท่านสังเกตว่าหลังจากนั้นนะครับ มันก็เปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นมาตลอดนะครับ อันนี้การเทรด forex ของเราในแต่ละวันนะครับ ถ้าเราดูเทรนอย่างนี้นะครับ เราเราดูแล้วนะครับว่า อ่ามันมันเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นอย่างนี้นะครับ การเทรด ของเราในแต่ละวันใน time frame ย่อยๆ อย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นเทรนขึ้นอย่างนี้นะครับ เราต้องหาจังหวะเข้าไป buy นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้า อ่าเป็นเป็นเทรนขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะหาจังหวะเข้าไป buy ในช่วงที่มันลงมาทำ low นะครับลงมาลงมาทำ new low นะครับ เพราะว่าเราจะได้ราคาที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น pattern ที่หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า piercing pattern นะครับ ต่อไปนะครับเป็น pattern ของ รูปแบบของการ กลับตัวนะครับ อันนี้ มันเป็น pattern เกี่ยวกับการกลับตัวจากตลาดขาลง มันจะกลับตัวเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ pattern ที่สองก็ชื่อว่า Morning Star นะครับ อันนี้ ภาษาอังกฤษนี่อ่านง่ายหน่อยนะครับ Morning Star นะครับ เราก็ไปคลิกดูนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ เราคลิกดูข้างในนะครับ เราก็ มาดูนะครับว่าลักษณะของ pattern มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ รูปแบบ ตลาดก่อนหน้านี้เป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ แท่งนี้แท่งสี แท่ง แท่งนี้เป็นแท่งสีขาวนะครับ แล้วก็ แท่งต่อมาอีกวันหนึ่งหรือหรือว่าแท่งปัจจุบันของมันนะครับ เป็นแท่งสีขาวเหมือนกันนะครับ แล้วเขาบอกเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดนะครับ เขาบอกว่า ลักษณะของ Morning Star Pattern นะครับ รูปแบบนี้จะประกอบด้วยแท่งเทียนสามแท่งนะครับ ที่จะแสดงถึงจุดต่ำสุดของกราฟ ที่พร้อมจะเปลี่ยนทิศทางจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ โดยแท่งเทียนแท่งที่หนึ่งจะเป็น แท่ง long black candle ก็คือเป็นแท่งเทียนสีดำยาวนะครับ แล้วก็แท่งเทียนที่สองจะเป็น small body ที่เป็นทั้งเป็น white แล้วก็เป็น black candle ก็ไอ้ตรงนี้ก็หมายถึงว่า ไอ้แท่งตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็น body สีขาวหรือเป็น body สีดำก็ได้นะครับ แต่ว่า body มันจะสั้นนะครับ เงื่อนไขการเกิดรูปแบบ Morning Star นะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง ตลาดก่อนเกิดรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผม อธิบายตรงนี้เสร็จแล้วผมจะให้ดู pattern ในตลาดจริงๆนะครับ เขาบอกว่าตลาดก่อนเกิดรูปแบบนี้เป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ ข้อสองจะพบ long black candle ในวันแรกนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือ นี่ครับ แท่งเทียนตรงนี้มันจะเป็น แท่งเทียนยาวสีดำนะครับ หลังจากนั้นจะพบแท่งเทียน small body อ่า ก็คือจะเป็น body ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในตลาดจริงๆกันนะครับ ผมจะให้ดูในตลาด ของ Forex จริงๆนะครับ แพทเทิร์น พวกนี้นะครับ เรา จะ ดู แพทเทิร์น พวกนี้ในตลาดจริงๆกันนะครับ อ่า เอา เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แพทเทิร์น ตรงนี้มันก็ เข้า รูปแบบของ Morning Star เหมือนกันครับ ถึงแม้ว่า ให้ body ของแท่งเทียนจะไม่ จะไม่เหมือนกับตรงนี้เสียทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็ คล้ายๆนะครับ เนี่ยครับ ตลาดเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ ที่ผมจะเอารูป เอาเส้นไปขีดนะครับแท่งสีเขียวนะครับ ก่อนหน้าแท่งสีเขียวที่ผมเอาเส้นสีแดงไปขีดตรงนี้นะครับ มันเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ ทั้งหมดสี่แท่งก็คือสี่วันนะครับ แล้วก็ พอถึงวันนี้นะครับ มันมันไม่ลงนะครับ มันกลับ มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ แล้วทุกท่าน สังเกตนะครับว่า ราคา ราคาเปิด ราคา สูงสุดกับราคาปิดนะครับ ผมจะให้ดูสูงราคาสูงสุดนะครับ ก็คือหนึ่งจุด เอา หายไปซะละ อ่าตรงนี้ครับ กราฟมันเลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าห้าศูนย์ นะครับ ทุกท่านจะสังเกตว่าราคาสูงสุดกับราคาปิดนะครับ เป็นราคาที่ ใกล้ๆกันนะครับ เพราะนั้น มันจะยืนยันด้วย แท่งเทียนแท่งต่อไปอีกวันหนึ่งนะครับ กราฟผมมันไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวผมไล่ไล่ดูใหม่นะครับ อ่าผมเจอละนะครับ นี่ครับแท่งนี้นะครับ แล้วการเทรดถ้าเกิดว่า body อ่า body มันมันเกิดอย่างนี้นะครับ body ของแท่งเทียนมันเกิดอย่างนี้นะครับ วันต่อไปนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยครับ เราสามารถที่จะหาจังหวะเข้าไป buy ได้เลยครับนี่นะครับ การ buy ก็อาจจะ buy ตอนที่มันลงมาทำ new low นะครับ ลงมาทำ low นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า สามสิบ จุดนะครับ อันนี้คือเทคนิค การดูกราฟแท่งเทียน แล้วก็การหาจังหวะเข้าไป buy เข้าไป sell นะครับ เทคนิคพวกนี้ใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วแท่งต่อไปนะครับ มันก็ขึ้นทั้งหมดติดต่อกันทั้งหมดสี่แท่งนะครับ นะครับมันมันบ่งบอกถึง ถ้าเรามาดูรายละเอียดบอกว่า pattern รูปแบบนี้นะครับ มันจะเป็นรูปแบบตลาดขาลงมาก่อนนะครับ ถ้าเกิด pattern อย่างนี้นะครับ มันจะกลายเป็นตลาดมันจะเปลี่ยนเทรนหรือว่าเปลี่ยนเป็นตลาดขาขึ้นแทนนะครับ การที่เราจะดูให้เข้าใจนะครับ พอเราอ่าน การเกิด pattern ต่างๆในเว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็ไปไล่ดูกราฟย้อนหลังนะครับว่า แท่งเทียนย้อนหลังเนี่ย ลักษณะ pattern ของมันนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือนอย่างที่ ในเว็บไซต์หรือว่าในหนังสือที่เราอ่านไหมนะครับ มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะการนั่งอ่านทฤษฎีหรืออ่านหนังสือนะครับ มันบางทีมันอาจจะทำให้เรางงๆนะครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยว ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับ candlestick pattern รูปแบบของแท่งเทียน ในรูปแบบการกลับตัวจากตลาดขาลง มันจะกลับตัวเป็นตลาดขาขึ้น มันมีรูปแบบอะไรบ้างนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ